สบายดีปะลุงบุบภาพสั่งน้ำมันคือเก่า เมื่อเดี๋ยวก็ตอนสวยๆปะลุงเอ้ย สิลงไปหาเท่ามาละป่ะนี่ลาบเทียงปะลุงเอ้ย แต่บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้ ไปสามคนปะลุงเอ้ยเป่าเป่าอยู่ไสก็น้องเยี่ยม
ไปบ่
น้องเยี่ยมว่าสิไปอยู่ภายบ้านน้ำโบ
สบายดีปะลุง
น้องเยี่ยมว่า ไปน้ำหนา ไปลุ้นกันปะลุงเอ้ยว่าสิได้หรือบ่ได้ คิดอยากกินเท่าลาบลาบเที่ยงน้องมอดเลยมาหาซะปะลุงเอ้ย ต้นบะเขียปะลุง
เบิดแล้ว
ปีกายเนี่ยเขาบอกเป็นสำกกนี่นะ
เป็นเป็นคือกัน
เป็นบ่
เป็นคือสมัครง่าย
ไปปะลุงเอ้ย เยี่ยมพาไปไว้ใส่ น้องเทา ไปกับป้าเล่นพร้อมปะลุงเอ้ย น้ำคอน นึกอยากพาเท่าอยู่พายบรรณโบน้องมดก็ไม่ได้ไปแต่หึงหรอกปะลุงเอ้ย ปีกายน้องมดไปดูปลาเท่าเนาะปีกายนี่ กินเลยเลยหลับเท่าในกี่นะ พี่ยังไม่ได้คอยกินหลับเท่า ปลาขอน นี่แหละปลาลุงเอ้ยมองน้ำถ่วมนะเด้ตัวน้องมดมาโคจิโร่นะ นี่แหละมองน้ำถ่วมนะ ถ่วมเขาเขาหักบ่ตายยันถ่วม อันมันได้ค้างคืนเนาะ มันถ่วมแล้วก็เบิดตื่นตื่นยามเช้ามันก็เบิด
เขาจูบก่อน จูบบ่
ไป ไปพอกันอยู่น้องพายบรรณบ่อเด้อปะลุงเด้อ โอ้ฮอดแล้วปะลุงเอ้ย ความความหวยมากปะลุงเอ้ย ฮอดแล้วพายบรรณบ่อ ผู้ใดก็มาเอามาเอา เมื่อวานนี้เขาเอิ้นจุงได้มาเอา ไปปะลุงถ้าอื่นถ้าส้มกันสิได้บ่ ไปหลับเที่ยงปะลุงเอ้ย จะได้อีบ่นั่นนี่ อุ้ยเขาเขาเจ้าก็งามอีหลีปะลุงเอ้ย งามอีหลีเขาเจ้าแต่กกแต่โก
นี่คือเขาเอาหลาได้ให้ละ
ฮอดแล้วปะลุงเอ้ยฮอดน้องเลย นี่ปะลุง เขียวจนพุ่ม
นี่กระตาดีอะอยู่
อ่ะกระตายจะเอา
โอ้กบ
ให้มึงล้างกระตาดีๆ
โอ้ปะลุงเท่า วันเขาเอาปากงามเนาะ ต้องเหยียบใส่มือเลยเพิ่นว่า
เอากระตาให้นะลูกสาวใช่
ปลาตัวต้องเหยียบลงลึกผู้
เฮ็ดไม่แท้
ผู้ต้องเหยียบลงกอเลยผู้ลงกลางน้ำเลย
ผมเนี่ยผมชุ่มอยู่นอกสายไฟ
อืม ผู้ มีเนาะเท่าเนาะ มันมันมันทันหนาวสิ โอ้แต่น้ำต้องเหยียบปลาลุงไอ้บอย
หน้าเด็กปลาลูกเลย
บ่หนาวต้องเหยียบวะ
เที่ยวอุ่มถุง
นี่ก็ได้น้อยแท้
บเห็นเลย
กูไปไผ่เขียวแท้ๆน่ะ
แม่น
กูจะว่าคันเอาแยกมาเอานะมันดีแล้วโล
จะแม่นเอาแงมาสอนแล้วเนาะ มันจะได้พละอยู่บนนี้
ไม่กระต่ายเจ้ากูไปลังมาสะ
ป่ะนี่ กูบ่ลงเด้อกูยันปีง
อ่า ไปว่าเห็ดอีหยังสาวใส่ว่าสิมาเอาเท้า
โอ้ยใครบอกว่าเท่ากูมาใช้มึงเด้อ
โอ้ย
คันเอาแยกมากูลง กูจะให้มึงบอกเพราะคันเอาแยกมาน่ะ
ถ้ารุ่นว่าจะได้พอพอละอยู่ปะลุง
มามีมากกระตายนะ
เดี๋ยวให้เอากระตาห่อปะนี่
สิไปญาติแม่อีหยัง
โอ้กูยัน
เอาหนึ่งอย่าเอากระตาลงไปใส่ฮะลบอันนี้
โอ้ย
บริซื้อบริบริซื้อสวิงมาเนาะ
โอ้ยเขาเอาแยกมากก็ง่ายนะโป่งเดียวนี่นะ
ไป
แม่น
ง่ายคันเบ้าป้าว่าว่าและบ่เชื่อ
สังเกตไปลงไอ้สหายเขามานำตัวหนึ่ง ห่อน ก็โพแดดเนาะ ผู้ไปลงไอ้เท่าเคี้ยวพุ่มอยู่ ยังเต็กอยู่ผู้ป้าสามสี่อ้าวอยู่ทำไมอยู่ ตั้งในกลางโกผู้ ผู้ผู้ป้าเอ้ยงั้นป้าลุงเอ้ยผู้
มันว่างไหนแม่นว่างนี่บ่ลูกเรา
เคี้ยวอยู่พุ่มอยู่อยู่ในโกเนี่ยบอกว่าเท่านะ เท่าน่ะน้องนี่เป็นแถวเลยเนาะ เขียวจะพุ่มอยู่ปะลุงเอ้ย
ลงมาลงมาลงมาจ้ะนะ
ก็เพราะว่าแดด มือนี่จะเป็นแดดอีหลีอีรอบปะลุงเอ้ย
กิน
แดดอยู่คุมือ
พวกมึงเมื่อเอาแย่งบาดนี่
หืม โอ้เท่าน่ะงามอีหลีปะลุงเอ้ย เจ้าคือบ่มีขี้ดินนี่เนาะ
อืม
บ่มันงามเลยอู้สวยอยู่ อืมตัว ผู้น้องป้าไปงูไปงูอยู่บ่จักอีลุ่มนะ
ถ้าเอาแย่งมาบาทเดียวก็ได้เต็มแย่งแล้ว
แม่น
คือเพิ่นเอามา
มึงจะมาว่าโลกกูเอาแย่งไปบ่โลกบ่มันสิคุณป้า โอ้ย สิเบื่อ
สาวขึ้นมาเบิ่งอยู่งามจ้ะ
นะ
อืมตัว โอ้ยบ่ต้องลาดเอางุ่นหนึ่งก็พอ
ป้าลงป่าป้าคิดถือหาดอกกอกมา
บ่บ่
นี่
เอาบอกลงมาเศร้าน้ำฮะ
ขึ้นและปะลุงน้องเยี่ยมขึ้นมาแล้ว แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นได้หลายหรือได้น้อยไปเบิ่งนำกันปะลุง สิมื้ออะไร ได้พลาบอยู่บ่ อู้ตบปะลุงเอ้ย นี่ ปะลุงเอ้ย ได้ลาบหนึ่งเลยเนาะ เมื่อบัดนี้ปะลุงเอ้ยน้องเยี่ยมจะเปียกหมดเลย ไปเมื่อ อืมมาถนามาแงมากบัดนี้เนาะ พอลาบแล้วปะลุงเอ้ย ลาบเที่ยงปะลุงเอ้ยแซ่บมันแซ่บมื้อนี้ โอ้น้องเยี่ยมไปตัดสินาน้องเยี่ยมปะลุงเปียกหมดเลย น้องเยี่ยมว่าบ่หนาวดอกปะลุงเอ้ย น้องเนี่ยหามากินประจำเนาะพี่ไก่เนาะ เมาเลยเลยมันเกิดกับเมาหลายปะลุงเอ้ยหลายคนขนาดเมานะเนาะ บางคนก็เอามาเอาไปขายคนก็ เห็ดถุงละสิบไอเห็ดถุงละสี่สิบบาทเนาะ ถุงละเศร้าถุงละสี่สิบบาท
เออวันนั้นนะวันเสาร์ วันเสาร์เรามาเอามาขายตลาดกันแล้ว
แม่นเขาขายเขาก็ใส่ห้อยผมไหน
มาขายวันอาทิตย์นะ
หาหน่อไม้เด้ ยอดแรก นี่มาเติม
หลับเสียงบ่ลงแต่บ่ฮู้ว่าจะสิมีของหยังไหนใส่หมกตัวก็บ่มีฉันก็บ่มี สิลาบใส่หยังบ่ลงเอ้ย
นี่แล้วมาจะมาสอนถึงสองน้อง
สิใส่หยัง หน่อไม้นี่ก็บ่ได้ค่อยหาบ่ลงเอ้ยหน่อไม้ก็มื้อนี้อึดเนาะ
อืม
หน่อไม้นี่บ่ได้ค่อยหา
มันเป็นตุ่ม เป็นโรคบ่เนี้ย
เนื้อสุนัข
สมุน มีอะไรหรือกัน
ฮะ
อะไรอ่ะ
เกี่ยวให้งัวได้เนาะ
เป็นโค
โอ้แดดขนาดเลยบ่ายๆก็ยังแดดอยู่แดดตั้งแต่เช้าๆพุ่นเนาะ
ตอนนี้เจ็ดโมงอ่ะ
เออฝนก็จะกันได้สิตกให้ฮ้อน เอาปลาลุงน้องฮอดนี่น้องมัดก็จะขอลาไปเกี่ยวปลาลุงฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องน้องมัดในเด้อปลาลุงถ้าพบกันคลิปหน้าปลาลุงสบายดี